สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนามปากกาตุ๊กตาหมีน่ารักที่จะพาคุณไปผจญภัยในโลกแห่งจินตนาการ และในตอนนี้ขอเชิญรับฟังหวานล้ำข้ามมิติบทที่เจ็ดสิบเก้าไลฟ์สดขนมช่อม่วงหนึ่ง นิยายแฟนตาซีเรื่องเยี่ยม ก่อนเริ่มฟังถ้าคุณชอบนิยายแนวนี้และไม่อยากพลาดทุกการเดินทางฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักที่พร้อมเสิร์ฟความสนุกให้คุณถึงที่ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ผ่านไปหลายชั่วโมงนนทรีแทบนอนกระอักเลือดบนพื้นโรงฝึกด้วยความเหนื่อยล้าอาจารย์อรันโหดมากไม่ยอมปล่อยให้เขากับน้องกุมภาได้พักเลยแต่เมื่อเขาหันไปทางเด็กชายตัวน้อยก็พบว่าอีกฝ่ายยืนไขว้ขาชูมือไขว้หลังไม่รู้ไปหยิบดอกหญ้ามาจากไหนมาคาบอย่างสบายใจทำเอาเขามองตาค้าง เด็กชายตัวน้อยเห็นพี่นนทรีมองมาก็ยิ้มให้ก่อนจะย่อตัวลงไปนั่งข้างๆเหนื่อยหรอครับวันแรกก็แบบนี้แหละครับผ่านไปหลายวันหน่อยสบายๆเสียงกุมภาพูดอย่างสบายๆไม่มีเหนื่อยหอบเลย ด้านอาจารย์อรันมองลูกศิษย์ทั้งสองก็ส่ายหัวคนนี้เอาจริงเอาจังดีอยู่หรอกแต่เหนื่อยง่ายไปหน่อย ส่วนอีกคนก็ฝึกไม่รู้มากี่ครั้งแล้วยังอยากมาฝึกซ้ำอีกสงสัยหาเพื่อนเล่นคลายเหงาละมั้ง ถัดไปไม่ไกลจากโรงฝึกนั้น มีห้องประชุมหลักสำหรับคนในตระกูลมัทุรสตอนนี้พวกเขากำลังประชุมเรื่องท่านผู้นำตระกูลได้เป็นประธานสภาสาคนใหม่ ภายในห้องประชุมอุณหภูมิคงที่ด้วยระบบปรับสมดุลจากพลังงานธรรมชาติสังเคราะห์จาก เอ ไอ ผนังเป็นกระจกใสพิเศษที่สามารถเปลี่ยนความทึบแสงตามคำสั่งและตอนนี้ก็กำลังแสดงภาพพาโนรามารอบเมืองอรุณานครระหว่างการรอประชุม ตรงกลางห้องมีโต๊ะทรงกลมทำจากไม้สักทองโบราณสลักลายโบราณ เหนือสีสลอยอยู่คือระบบ เอ ไอ ประจำห้องประชุมที่ทุกคนเรียกกันว่าโพซึ่งปรากฏในรูปของต้นโพสามมิติเรืองแสงใบพลิ้วไหวราวลมพัดตลอดเวลาแสงเปล่งสีอ่อนโยนและเฉดตามอารมณ์ของห้องประชุมในแต่ละขณะ รอบโต๊ะปรากฏร่าง เอ ไอ ของแต่ละคนในตระกูลซึ่งมาในรูปแบบ สาม ดี สุดล้ำสมัยแต่ละตัวไม่เหมือนกันบ้างมาในรูปร่างสัตว์บ้างเป็นคนหรือแม้แต่ดอกไม้ก็มีทุกตัวต่างเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและสามารถแสดงอารมณ์หรือการตอบสนองได้เหมือนมนุษย์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงความล้ำหน้าของเทคโนโลยีตระกูลลมทุรสอ ด้านหนึ่งของโต๊ะเป็นที่นั่งของผู้นำตระกูลในตอนนี้ท่านเหมมันมัทุรสซึ่งเพิ่งกลับมาจากพิธีแต่งตั้งประธานสภาสา ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในวันนี้เสียงทรงอำนาจเอ่ยขึ้นมา การรับตำแหน่งในสภาสาครั้งนี้จะช่วยให้ตระกูลของเราหยั่งรากลึกได้มากขึ้นไม่สามารถโค่นล้มได้เหมือนอดีตที่ผ่านมาอีกต่อไป ทุกคนในห้องประชุมต่างฟังด้วยความตั้งใจการที่พวกเขากลับมาครั้งนี้จะต้องยืนหยัดมั่นคงให้ได้ อีกอย่างฉันเองกำลังสงสัยว่ามีคนอยู่เบื้องหลังทันสดซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็นตระกูลของทันสดอย่างสิงหาวุธเหมันพูดเข้าประเด็นทันที จากนี้พวกเราต้องช่วยกันจับตาดูตระกูลนี้ให้ดีเขาเน้นย้ำประโยคนี้เป็นพิเศษเพราะมาย้อนคิดถึงอดีตเป็นไปไม่ได้ที่เด็กเพิ่งจบมหาลัยจะทำเรื่องอย่างล้มตระกูลลมทุรสอในพริบตาต้องมีคนช่วยเหลือทั้งกองกำลังและอาวุธ ถามว่าเขาไม่สงสัยสะพานสาเลยหรอตอนแรกต้องบอกว่าสงสัยพอสมควรแต่ว่าเมื่อลงลึกไปในเอกสารการประชุมและข้อมูลในช่วงเวลานั้นกลับไม่พอความเกี่ยวข้องกับตระกูลลมทุรสอแต่อย่างใดยกเว้นเพียงต้องการยึดพื้นที่ของตระกูลลมทุรสอเพียงอย่างเดียว ฉันเลยคิดว่าต้องกลับมาสืบดูที่ทันสดใหม่และพบข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อว่าเขากับตระกูลมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะทางการเงินเพียงแต่เก็บเงียบๆไม่บอกใครเท่านั้นเหมันพูดเสียงเรียบ หนึ่งในคนประชุมยกขึ้นมา ผมไม่เข้าใจครับถ้าตระกูลสิงหาวุธเกี่ยวข้องเรื่องนี้เขาได้อะไรกับการล้มตระกูลของเราผมไม่เห็นว่าตระกูลนี้จะก้าวเขามามีบทบาทใดในเมืองอรุณานครหรือดาวดวงนี้เลยนะครับ เหมันที่ได้ยินคำถามนี้ยิ้มออกมาก่อนจะกล่าวออกมาโดยที่แววตาเย็นเยือก ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเขาทำทั้งหมดไปเพื่ออะไร หลายวันผ่านไปในเว็บพฤกษาสตรีมมิ่งกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังช่องสามพี่น้องสตอรี่ประกาศจะไลฟ์ทำขนมชนิดใหม่ที่ชื่อว่าช่อม่วงออกมา ด้านสองพี่น้องเป็นการไลฟ์สดกันเองครั้งแรกของสองสาวโดยไม่มีนนทรีเพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมตัวเป็นพิเศษ กาสลองกำลังตรวจเช็ควัตถุดิบและอุปกรณ์สำหรับทำขนมช่อม่วงส่วนจำปีตรวจเช็คเรื่องกล้องและอุปกรณ์การไลฟ์สดโดยมี เอ ไอ โบตันติดตามเด้งดึงไปมาไม่ห่างกาย กล้องไมไฟพร้อมนะจำปีพูดขึ้นมาขณะตรวจดู โบตันช่วยตั้งค่าและเชื่อมต่อเราน่าจะเริ่มไลฟ์อีกไม่เกินสิบนาทีแล้ว หลังจากที่ เอ ไอ โบตันได้รับคำสั่งจากเจ้านายก็เด้งดึงไปมาก่อนจะหมุนตัวเองหลายรอบ จากนั้นกล้องไมไฟก็ลอยขึ้นมากลางอากาศพร้อมสำหรับการไลฟ์สดแล้ว จำปีหันไปถามพี่สาวพี่ปีพร้อมไหมคะ กาสลองพยักหน้าพร้อมทำมือโอเค เริ่มไลฟ์สดได้จำปีพูดขึ้นมา ช่องสามพี่น้องสตอรี่ หัวข้อขนมช่อม่วง จำนวนคนดู สองล้านห้าแสนคนผู้ติดตาม ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นคน สวยสามโลกคิดถึงช่องนี้ทำขนมรสชาติไม่เหมือนเพื่อน ฝนตกทางโน้นสารภาพว่าเพิ่งเคยได้ยินชื่อขนมนี้ครั้งแรกแต่เห็นแล้วอยากกินมากก อารมณ์ดีอยากให้กลับมาไลฟ์สดบ่อยๆอยากชิมรสชาติอื่นบ้าง ดวงจันทร์จริงทุกวันนี้กินแต่รสเค็มจนเบื่อแล้วเนี่ยเนี่ยรอประธานสภาสาคนใหม่ทำงานคงมีรสชาติอื่นมาบ้างแหละ ไข่เค็มเฮอรสอื่นแล้วอย่างไรอย่างไงก็ไม่สู้รสเค็มถ้าขาดรสเค็มไปแล้วจะรู้สึก ดาวบนฟากฟ้าโอ้ยเม้นบนก็รู้อยู่ว่าช่องนี้ทำขนมส่วนใหญ่จะรสหวานถ้าชอบรสเค็มจะตามมาดูทำไมก่อน กลิ่นหอมอบอวลรอเจ้าของช่องทำขนมช่อม่วงเลยมามาทำได้เลยพร้อมไปกดส่งช่อดอกไม้ทองคำมูลค่า ห้าหมื่น ใบไม้ กาสลองที่กำลังไล่สายตาดูคอมเมนต์ที่รันขึ้นมาแทบไม่ทันก่อนจะยิ้มหวานให้กล้องและกล่าวทักทาย สวัสดีค่ะวันนี้ฉันจะมาทำขนมที่ชื่อว่าช่อม่วงเป็นขนมโบราณสีสันสวยงามอร่อยรสชาติเค็มตัดหวานเสียงหวานพูดจบก็ยิ้มเอาช่อม่วงฉบับทำเสร็จแล้วออกมาให้คนดูไลฟ์ได้ดูกัน งดงามกลางใจสวยมากขนมชนิดนี้อยากทานแล้ว เซียนหาทางกลับสวรรค์ก่อนจะกลับขอชิมขนมแสนสวยนี้ก่อนนะ นนทรีสู้ๆครับพี่สาวน้องสาวกดส่งดอกทานตะวันมูลค่าห้าร้อยใบไม้ เบียร์ที่ดีคือเบียร์วุ้นจะว่าไปชื่อเม้นบนคุ้นๆนะไม่ใช่หนึ่งในสามพี่น้องของช่องหรอไม่เห็นในไลฟ์เลยนะ นนทรีผมมาเรียนต่อที่เมืองอรุณานครแล้วครับ ฝันในพริบตาน้องนนทรีข้าโปรดพาพี่และน้องสาวย้ายมาอยู่เมืองอรุณานครด้วยเถอะข้าโปรดร้านเลยยิ่งดี ไก่ย่างหกดาวบวกหนึ่ง ไก่ทอดเมืองใหม่บวกหนึ่ง ปลาร้าแม่พลอยบวกหนึ่ง กาสลองที่อ่านเจอเม้นน้องชายก็ยิ้มอย่างดีใจและเห็นเม้นอื่นที่เชียร์ให้ย้ายไปอยู่เมืองอรุณานคร นนทรีสบายดีนะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเสียงหวานใสพูดพร้อมกับขยิบตาให้กล้องเหมือนต้องการสื่อสารไปถึงน้องชาย ส่วนตอนนี้พวกเราสองพี่น้องยังไม่มี plan จะย้ายไปอยู่เมืองอรุณานครนะคะกาสลองบอกผู้ชมไลฟ์สด เอาล่ะมาเริ่มทำขนมช่อม่วงกันดีกว่าค่ะ ถ้าคุณหลงใหลในเสียงหวานๆของ เอ ไอ เปรมวดีและต้องการติดตามเรื่องราวของพวกเขาอย่างต่อเนื่องอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ติดตาม และกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักแต่งนิยายคุณภาพและให้เราสามารถสร้างสรรค์นิยายเสียงสนุกๆแบบนี้มาเสิร์ฟคุณเป็นคนแรกในตอนหน้าแล้วพบกันใหม่ในบทต่อไปสวัสดีค่ะ